สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่าช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวที่เกี่ยวกับประเทศสยามช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องไว้แล้วครับกับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 991 ในหลวงไม่มีวันทิ้งคนไทย สุดซาบซึ้งใจเมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่ 10 ตัดเหนื่อยท้อเป็นเรื่องธรรมดาย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2513 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในกิจกรรมอบรมผู้นำเยาวชนจิตอาสาที่มท. 11 เขตบางเขนกรุงเทพเด็กๆบอกเล่าถึงความรู้สึกมากมายที่ได้มาเข้าค่ายเยาวชนน้องคนหนึ่งเป็นชาวม้งบอกกับในหลวงแบบกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ว่าหนูได้ยินคนพูดว่าเมื่อรัชกาลที่ 9 สวรรคตแล้วม้งจะไม่มีที่อยู่รัชกาลที่ 10 จะให้ม้งออกไปจากประเทศให้หมดหนูกลัวมากกลัวว่าจะไม่มีแผ่นดินอยู่กลัวว่าจะไม่มีที่ไปไม่ได้เรียนหนังสือแต่หลายปีที่ผ่านมารัชกาลที่ 10 ไม่เคยไล่พวกเราทุกคนอยู่สบายดีแล้วในหลวงก็ยังให้หนูได้เรียนหนังสือด้วยในหลวงตรัสตอบน้องคนนั้นตามที่ฉันพอจะจำได้ว่าในแผ่นดินนี้ไม่ว่าจะเชื้อชาติใด เราทุกคนคือคนไทย ประเทศไทยไม่เหมือนชาติอื่นใดในโลกเรารักกันเราช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและในหลวงจะไม่มีวันทิ้งคนไทยพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะทำทุกอย่างเพื่อคนไทยขออย่าได้กังวลน้องคนหนึ่งถามในหลวงว่าได้มาทราบถึงงานที่ในหลวงทำแต่กลับมีข่าวไม่ดีข่าวโกหกเรื่องของในหลวงมากมายแล้วพระองค์ทรงท้อบ้างหรือไม่ถึงตรงนี้ฉันแอบตกใจกับคำถามแต่ก็ตั้งใจฟังคำตอบเป็นอย่างมากในหลวงทรงแย้มพระสรวลตรัสตอบด้วยพระสุรเสียงราบรื่นแต่หนักแน่นความตามที่ฉันพอจำได้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนจะเหนื่อยหรือท้อหรือเสียใจแต่เราต้องไม่ปล่อยให้ความรู้สึกด้านลบเหล่านี้ฉุดรั้งให้เราหยุดทำงานหยุดทำหน้าที่หรือหยุดทำสิ่งดีๆเพื่อชาติบ้านเมืองและเมื่อน้องคนหนึ่งถามในหลวงว่ามีอะไรที่ทรงอยากจะบอกกับพวกเราบ้างในหลวงตรัสตอบมีประโยคหนึ่งที่ฉันจะจำพระสุรเสียงอันสุขุมและอบอุ่นเป็นกันเองของพระองค์ประโยคนี้ตลอดไปต้องรู้ต้องเข้าใจให้ถ่องแท้ค้นหาความจริงอย่างประวัติศาสตร์ก็มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีที่พูดถึงประวัติศาสตร์ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นไดโนเสาร์ทรงพระสรวลเล็กน้อยแต่เรื่องราวต่างๆที่ร้อยเรียงกันเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเรียนรู้และเข้าใจ ถอดบทเรียนว่าเราได้เรียนรู้อะไร ที่ฉันจำได้ ทรงยกตัวอย่างให้เด็กๆได้อย่างน่ารักมากๆ ประมาณว่าตอนนี้เราพูดอยู่ ทรงวางไมค์และตัดต่อ โดยไม่มีไมค์ เราวางไมค์แล้วสิ่งที่เราพูดไปก็เป็นอดีต ทรงหยิบไมค์ขึ้นแล้วตัดว่า เราหยิบไมค์ขึ้นพูด พูดใหม่ ตอนนี้เราก็พูดเป็นเรื่องของตอนนี้ ทรงพระสรวลเป็นกันเองด้วยความเมตตา ตรัสถามเด็กๆว่าเข้าใจไหม บางทีอดีตหรือไม่อดีต หรือตอนนี้มันก็ไม่สำคัญเท่ากับการได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เราพูดบ้าง ลองให้ประยุกต์ใช้ดู จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อเยาวชน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ข่าวดี มีได้ข่าวไม่ดีก็มีได้ แล้วก็ พวกเราต้องไปแยกแยะกันเองว่าอะไรมันข่าวดีหรือข่าวไม่ดี ให้เราก็ไม่ได้ เคยโฆษณาตัวเองว่ามันดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่พวกเราจะตัดสินเอาเอง แต่สิ่งที่ขอก็คือ ขอให้เรา สร้างตัวเองให้ดีเป็นใช้ได้
ส่วนหนึ่งของพระราชดำรัสที่มีต่อเยาวชนในวันนั้น ขอพระองค์ทรงพระเจริญ